การชกที่เห็นในไฟแรก
ครับอ่ะไก่ก็ต้องชนคนก็ต้องสู้แหละครับมาดูครับครับของไก่ชนครับเตะขวาครับตัดล่างครับกับ ด้านเท้าครับหน้าเท้าครับในเรื่องของการตัดขา
ชื่อไก่ชนนี่จะมาถอยก็ยังไงกันยังไงอยู่ครับเตะดอก
ไก่ชนครับ พยายามจะตัดลำตัวครับก็ซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่สามนะครับขวาครับ ซ้ายคืนมาครับ โอ้ยหมัดขวาเฉียวเฉียวครับโอ้ซ้ายลำตัวนี่สวยเลยนะครับไก่ชน
เฟรดดี้นี่มีหมัดมีศอกครับ เฟรดดี แฮ็กเกอร์ตี้ครับขยับที่ขยับครับไม่ถอยครับตัดลำตัวแล้วขึ้นบนครับโอ้โห ได้เรื่องเลยครับ นับแปดครับ
ชนฟื้นเร็วครับ
โอ้โดนเหมือนกันครับเอาละครับแบบนี้ก็สนุกสิครับ ถือว่าฟื้นเร็วมากๆนะครับนี่ฮะทั้งคู่โดนนับแต่สติสตังค์นี่กลับมาเร็วเหลือเกินครับเอาโดนอีกแล้วครับโอ้โหหมัดนี้มาครับโอ้จบเลยครับ
เฟรดดี้